คุณต้องมาหมาต้องถามภูก่อนอ่ะ
อะไรครับ
ต้องถามภูก่อนนะ
ชื่อน้องอะไรครับ
ที่น้ำภูครับ
โอเค วันนี้จะมาทำอะไรครับ
อ่านหนังสือครับ
เรื่องอะไรอะครับ
เดี๋ยวอ่านตรงนี้ให้ฟังก่อนค่ะนะครับตรงนี้ง่ายๆเลยครับมาห้องเรียน
โอ้
ง่ายๆครับ นิทานอีสปสองภาษา
ครับ
The Fable of Aesop
สุดยอด นอนอ่านเลยครับ
นกกระสา
ครับ
กับหมาจิ้งจอก The Sock and the Fox อันนี้บอกว่า sock นะ Sock
สต็อก
The Dog and the Fox
สโต๊ก สโตก
The Stork and the Fox
สตาร์ค สตีค สตูค คุณครับ
The Stork and the Fox
ตาโตเลยเหรอ
<laughs>
บ๊ายบาย
เอา หนึ่งหน้าตรงนี้ก่อนค่ะสอง ตรงสองหน้าอันนี้ก่อนครับ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อย บายบายนะครับ
อ๋อได้ครับ โอเค
ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว Once upon a time นกกระสากับหมาจิ้งจอกเป็นเพื่อนกัน มานาน A sock and a fox with friends for a long time.
อืม โอเค ถูกต้องครับ บ๊ายบายนะ
บายบาย
วันนี้ไปเล่นฟันดาบมาเหนื่อยไหมครับ
ก็ เหงื่อแตกเลยครับ พอถอดนะครับ
แล้ว happy ไหมครับสำหรับการซ้อมวันนี้
แฮปปี้แฮปครับ
happy มาก
ปี้แฮปครับ
เพราะว่าวันนี้เริ่มมีการปัดแล้วแทงเป็นแล้วใช่ไหมครับ
ใจแก่
สามารถแทงพี่อะไร ทำคะแนนพี่เพลงเอยได้กี่คะแนนครับ
ครั้งรอบหนึ่งก็คือหนึ่งคะแนนครับ
รอบที่สองล่ะครับ
เจ็ดคะแนนครับ
เจ็ดเต็มแปดคะแนนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเกือบแปดครับ
ก็ใช่ไงภูได้เจ็ดพี่เพลงเอยได้แปดใช่ไหมเพราะว่าพี่เขาเก่งแล้วอายุเยอะใช่ไหมครับมีประสบการณ์
ใช่ค่ะ
มีประสบการณ์เยอะกว่าก็ มีการฝึกซ้อมเยอะกว่าก็จะมีโอกาสชนะได้มากกว่าถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ถ้าใครอยากเก่งต้องเป็นยังไง
เชื่อฟังแล้วก็ฝึกซ้อมที่บ้านนี่แน่
อืมอืม
กับคุณแม่คุณพ่อ
อืม แล้วพอเรียนฟันดาบเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อจำได้ไหมกินอะไร
กิน
นั่งอยู่ตรงนู้นพอครับ
กินข้าวครับ
อืมคุณได้กินข้าวเหรอ เฮ้ย
เมนูข้าวชื่อว่า
บะ
บะหมี่เกี๊ยวน้ำ
บะอะไร
บะหมี่เกี๊ยวน้ำน้ำน้ำ
ไม่ใส่
ไม่ใส่ผัก กับผักผักผัก
ใส่ ใส่หมูแดงไหม
ไม่ใส่กับหมูแดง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 
อืมกินเยอะไหมครับ
กินเยอะมากเลยครับ
อืม
อืม
แล้วพอกินบะหมี่หมาหมาบอกว่าให้ให้ถอยไปนิดนึง แล้วพอกินบะหมี่เกี๊ยวหมดแล้วกินอะไรต่อครับ
อืม
ไส้
ไส้เกิ
กินไปกี่ไม้จำได้ไหม
ด สามไม้ หมดเต็ม
สามไม้ จนท้องเป็นยังไงบ้างเนี่ยท้องวันนี้จัมโบ้มากแถมกับ
ซื้อไปแล้วครับแป๊บเลยครับ
อื้อไปยัง
นี่ไงครับ
ยังยังไม่ได้อื้อ
ดูดีๆครับ
โอ้คำแม่ไม่คำแมวเดี๋ยวปวดท้องอ่ะนั่งดีๆ
<laughs> โอเคครับผมแกง
โฟครับ แล้วพอกลับมาแล้วก็กิน อะไรที่เป็นกองกองอีกนะ
ขนมสองชิ้นครับ
ขนมอะไรนมกล่อง
อ๋อนมกล่องเอง
อ่ากินนมกล่องด้วย ใช่เปล่า
ใช่ครับ
แล้วก็ทำอะไรอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ถึงได้ขึ้นมาช้าเขียนอะไร
เขียน
ความ
สุ
อ่ะพูดดี
เขียน สุขความ
ๆอ่ะถ้าไม่พูดมาหมาจะปิดแล้วนะ
เขียนความสุข
เขียนอะไรครับ
ความสุขครับ
มาหมาตั้งชื่อว่าอะไร ความสุขอะไร
ความสุขวันนี้
เขียนความสุขวันนี้ ความสุขวันนี้เล่าเรื่องอะไรบ้าง เล่าทุกอย่างที่ภูจำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วทุกอย่างที่เป็นของจริงที่วันนี้เราทำมา
อืม เพื่ออะไร ฝึกอะไร
ฝึกหัดเขียน
ฝึกเขียน แล้วก็ฝึกสะกดอะไรด้วย
ตัวเลขตัวหนังสือ
ฝึกสะกดคำใช่ไหม
ใช่
อืม แล้วก็ทำมาหลายวันแล้วใช่ไหมครับ ห้าวันแล้วนะ
หนึ่งล้านวันแล้วครับ
แล้วพรุ่งนี้เขียนไหม
เขียนครับ
จริงนะ
จริงครับแต่เกินหนึ่งล้านวันแล้วนะครับการเขียนนะครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาหมาให้ภูดูนิทานต่อได้ ภูจะได้พักผ่อนอีกแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาหมาให้ภูปิดไฟนอนแล้วนะ โอเคไหม
อืม
หรือว่าอยากอ่านนิทานต่อก็ได้
อยากอ่านให้จบหน้านี้ไปเลย
ได้
เล่มนี้ไปเลย
ได้ จริงเหรอ จะอ่านจนจบเล่มเลยเหรอ
จะได้ตื่นเช้ามาก
มันจะตื่นสายนะสิ ถ้าคุณนอนดึก ตอนนี้สามทุ่มแล้ว ปกติสองทุ่มครึ่งภูต้องนอนแล้ว โอเคไหม
แล้วสามทุ่มอะครับสามทุ่ม
สองทุ่มขึ้นห้อง สองทุ่มครึ่งต้องหลับแล้ว
สองทุ่มกันนะ
วันเนี้ยหม่าหมาให้ภูเขียนงาน เพราะว่าภูไปเรียนฟันดาบกลับมาดึกใช่ไหมครับ วันนี้หม่าหมาเลยให้เขียนงานแล้วก็เลยเสร็จช้า พอเสร็จช้าเราก็เลยจริงๆเราต้องนอนแต่หม่าหมาให้ภูเลือกว่าภูจะนอนหรือจะอ่านอ่านนิทานใช่ไหม
ใช่
อืม ภูบอกว่าภูอยากอ่านนิทานหม่าหมาก็ให้อ่านได้ใช่ไหมครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวหม่าหมาไม่กวนภูแล้วนะ ภูอยากอ่านนิทานต่อก็ได้หรือจะนอนก็ได้โอเคไหม อ่ะบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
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 อืม